ผม ไม่สามารถจะทำให้ทุกคนหายได้นะ ผมเป็นคนบอกวิธีการรักษาให้หาย ท่านรู้ไหมว่าใครเป็นคนรักษาตัวเราให้หาย ใครครับ
ตัวเอง
ตัวเราเอง เห็นว่าประเทศไทยเป็นมะเร็งมากที่สุดในเซาท์อีสเอเชียนี่นะครับ ประเทศไทยเราเป็นมะเร็งวันละ400 คน นะขณะนี้เท่าที่ผมทราบยาพุ่งเป้า คอร์สหนึ่งประมาณ 1.5 ล้าน NK เซลล์ นะเข็มหนึ่งก็ประมาณ 1 ล้านถึง 1.5 ล้าน แถมสเต็มเซลล์ ก็เข็มละ 120,000 ต้องฉีดอย่างน้อย6 เข็ม ผมบอกผมทราบว่าคนไทยเนี่ยเป็นมะเร็งกันเยอะมากนี่ถามว่าการเปลี่ยนคนเปลี่ยนยากหรือเปลี่ยนง่าย ยาก ใครก็เปลี่ยนใครไม่ได้ถ้าเจ้าตัวไม่เปลี่ยน แต่การเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนได้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวถ้าฟังคนที่มีเหตุผลดีกว่าแล้วเชื่อเปลี่ยนทันที ผมใครก็เปลี่ยนใครไม่ได้ถ้าเจ้าตัวไม่เปลี่ยนแต่มนุษย์เปลี่ยนแปลงความคิดได้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวที่ฟังคนมีเหตุผลที่บนโลกนี้มันไม่มีใครเก่งกว่าใครในทุกๆเรื่อง อย่าคิดว่าเราเก่งคนเดียวในโลก เขาพบว่าใน100 คนคนประสบความสำเร็จสูงสุดมีคนเดียว คนประสบความสำเร็จปานกลางมี4 คน อีก5 คนยังต้องทำมาหากินอยู่36 คนเสียงก็ต้องอายุเลย54 คนไม่มีเงินต้องจ่าย54 คนไม่มีเงินต้องใส่ลูกหลาน จากตัวเลขทั้งหมดคนประสบความสำเร็จมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คนประสบความสำเร็จมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับเอาละลูก ประสบความสำเร็จนี้ เท่าไหร่ครับ 5% 1 กับ 2 คนไม่ประสบความสำเร็จมีถึง 95 อยากจะเป็นคน5หรือ95 5ถ้าท่านอยากจะเป็นคน 5% ท่านต้องรู้ว่าไอ้คนประเภทไหนที่มันเป็นคน 95% คนประเภทไหนที่มันเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ 95% เขาบอกสาเหตุที่มนุษย์ไม่ประสบความสำเร็จประการที่หนึ่ง ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง อันนี้สำคัญ คนจีนถือว่าสัจจะเป็นสิ่งที่สำคัญความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญ พูดคำไหนเป็นคำนั้น ต่อไปนี้อะไรออกจากปากเป็นจริงทั้งหมด ไม่จริงไม่พูดพูดแล้วต้องจริง แล้วคำพูดต่อไปเราจะศักดิ์สิทธิ์แล้วเรา ประการที่สอง ชอบแก้ตัว มนุษย์ที่ไม่ประสบความสำเร็จชอบแก้ตัว มาเรียนหนังสือมาอบรมมาสาย แต่คนไม่ประสบความสำเร็จแค่ชอบแก้ตัว แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่แก้ตัว สมมติว่า เกิด พวกเราหายแล้ว เป็นหมอเรียบร้อยแล้วเป็นหมอทางจิตวิทยาเรียบร้อย เกิดนายกรัฐมนตรีเชิญให้ไปประชุม อยากจะฟังพวกเรา นัด9 โมงเช้าเราดันไป9:30 นายกถามอ้าว แน่ รัฐมนตรี ทำไมมาสาย จะตอบไหมเอาให้นายกอึ้งเลยนะ ตอบให้นายกอึ้งเลยแล้วไม่กล้าถามเราต่อเลยจะตอบอะไรดี อยากรู้ไหมครับ พูดยังไงวาจาสิแล้วนายกจะไม่กล้าถามต่อ หมอทำไมถึงมาสายตอบ ผมขาดความรับผิดชอบครับ แล้วนายกจะถามอะไรต่อไหม อะไรเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นผลการกระทำของเราทั้งสิ้นสายเรานี่แหละต้นเหตุของการมาสายไม่ใช่คนอื่น มันชอบชี้แต่คนอื่น นั่นคือความรับผิดชอบ อะไรเกิดขึ้นกับเรามันเป็นผลการกระทำของเราทั้งสิ้นอย่างนั้นมะเร็งเป็นผลการกระทำของใคร แล้วใครจะต้องรักษา เรา หายไม่หายขึ้นอยู่กับใคร เรา นั่นคือความรับผิดชอบของเราไม่หายอย่าโทษคนอื่น เรานี่แหละต้นเหตุของการไม่หาย ถ้าหายเรานี่แหละต้นเหตุของการหายและผมภูมิใจเชื่อว่าผมหายแน่นอน พฤติกรรมไม่ดี กินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวสารพัด ออกกำลังกายก็ไม่ออกกินข้าวก็ไม่เป็นเวลาเขาบอกกินน้ำเยอะๆก็ไม่กินเนี่ยเขาบอกไม่กินก็กินนะ บอกไม่กินนี่ก็กิน นี่ไง พฤติกรรมไม่ดีทั้งกายและใจ ใจไม่ดีไงโอ้ยนั่นหวยแดงนั่นมันสู้กูไม่ได้กูแม่งที่หนึ่งแล้วแม่งเทพไงกูไม่กระจอกนี่ไม่ได้เรื่องกูฆ่านี่เก่งอยู่คนเดียว นี่แหละ พฤติกรรมไม่ดีทั้งกายและใจ ใจต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องรักทุกๆคนได้บนโลกนี้ แล้วธรรมชาติมันคืออะไร ศาสนาที่บอกว่าไอ้เนี่ยแบ่งที่มันสองเนี่ยพระเจ้าแบ่งเราบอกธรรมชาติแบ่ง แล้วตกลงธรรมชาติกับพระเจ้าเหมือนกันไหม ผมเชื่อว่าร่างกายผมนี่พระเจ้าสร้าง สมองเราเมื่อวานนี้พูดแล้วมีเซลล์ทั้งหมดกี่เซลล์ครับ แสนล้านเซลล์ อันที่สี่ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนคนไหนมองเห็นเป้าดีเป้าไม่ถูกไม่มีเป้าหมายชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพวกเราที่เป็นมะเร็งที่มาที่นี่เป้าหมายคืออะไรครับ เป้าหมายคืออะไรครับหาย ไปในจิตใต้สำนึกหายครับมั่นใจ บอกว่าจิตใต้สำนึก ดังพอมั่นใจพอแล้วเราจะทำตามที่เราพูด ก็ประสบความสำเร็จที่จะหายจากมะเร็งยังไงครับหนึ่งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนคือ มะเร็งหาย นั่นคือเป้าหมายที่ชัดเจน อันที่สอง ต้องกำหนดวันเดือนปี ภายใน6 เดือน หรือ3 เดือน มะเร็งผมต้องหายก้อนต้องหายค่ามะเร็งต้องหมด ค่า NK เซลล์ของเราต้องเพิ่มบอกเลยทุกวัน เป้าหมายที่ชัดเจนกำหนดไปเลยเมื่อไหร่ บางคนแค่3 เดือนมาแล้ว บางคน2 เดือนมาแล้วบางคน6 เดือนก็หายแล้วกำหนดเอง กำหนดตัวเองเลย จากนั้น วางแผน มนุษย์ earning for living rather than design life แปลว่าทำมาหากินในวันๆมากกว่าที่จะวางแผนชีวิตของเรา วางแผนชีวิตว่าตอนนี้ที่หมอมาอบรมให้6 วันเนี่ยเพื่อมาบอกให้ทำอย่างนี้ ไม่ใช่ทำแค่6 วัน กลับไปบ้านก็ต้องทำอย่างนี้ เหมือนกันเป๊ะออกกำลังกายเป๊ะกินข้าวเป๊ะ นอนทุกอย่างไม่คิดมากเหมือนกับตอนที่อบรม ไม่ใช่6 วันจะหาย6 วันเป็นเพียงแต่บอกว่านี่แหละวิธีการทำอย่างนี้ไม่เคยทำก็ทำอย่างนี้ และกลับไปทำต่อที่บ้าน นะเอาละ วางแผน อันที่สี่ย้ำตัวเอง ย้ำตัวเอง ฉันหายฉันหายฉันหาย ย้ำตัวเองทุกวัน การย้ำตัวเองมันมีประโยชน์ เพราะเป็นการพูดกับจิตใต้สำนึกของเราจิตใต้สำนึกจะได้รู้ ว่าเราจะต้องหายนะจิตใต้สำนึกต้องพูดบ่อยๆพูดทุกวันพูดแรงๆนะ เพราะฉะนั้นสมองของเราเนี่ย ฟังดีนะตรงนี้สำคัญ เพราะเรามีจิตสำนึกจิตใต้สำนึก วิธีการทำให้ตื่นเช้าบางคนตื่นเช้าไม่เป็นเพราะไม่บอกจิตใต้สำนึกตอนก่อนนอน มันต้องสั่งจิตใต้สำนึกให้ปลุกตอนเช้า สมองของเรามันเป็นสายเวฟหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นหลับลึกถ้าตื่นตอนหลับตื้นสดชื่นทั้งวัน ตื่นหลับลึกง่วงนอนทั้งวันเคยไหม นอนตั้ง8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงตื่นมาแล้วมันยังง่วงอ่ะเคยไหมครับ เพราะอะไรเพราะตื่นตอนหลับลึกไม่จิตใต้สำนึกปลุก งั้นวันนี้เราทดลองดูนะ ก่อนจะนอนบอกจิตใต้สำนึกพรุ่งนี้เช้า ตี 5ปลุกด้วย บอกให้จิตใต้สำนึกปลุก พอตอนเช้าตกใจตื่นขึ้นมาไม่ต้องดูนาฬิกาไปถึงเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเปิดประตูแล้วดูนาฬิกาตี 2ใหม่ๆอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อยแต่นานๆไปตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะบอกว่าจิตใต้สำนึกนะ ต้องลงมือทำรู้แล้วไม่ทำ เหมือนกับคนไม่รู้ เห็นเขากินข้าวไปดูเขากินไม่ได้ประโยชน์ ต้องกินเอง ปัจจตังผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละ จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด ในการทำงานทุกอย่าง
หลายแห่งนะแต่ที่